สอนขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แดดร้อน ฝนก็บ่ตกค่ะเพื่อนๆเฮ็ดนึ่งใส่ปลา นึ่งไว้ให้ยายกินค่ะ เฮ็ดของหวานก็ร้อนคักค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ชมคลิปแม่สอนเด้อค่ะ อื้อหน่อย แก่ดีค่ะ อื้อหน่อย แก่ดีค่ะ อื้อหน่อย แก่ดีค่ะ แม่สอนขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ หยุดพักผ่อนหนึ่งวัน มีประโยชน์เนาะค่ะเพื่อนๆ พักผ่อน หนึ่ง เข้าตู้ไว้กินเนาะค่ะ แดดร้อน ฝนก็บ่ตกค่ะเพื่อนๆ เทพผู้นี้ แม่สอนหยุด ก็เลยมีเวลา ได้เฮ็ดค่ะ แม่สอนขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เฮ็ดของหวานก็แซ่บ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หยุดพักผ่อนหนึ่งวัน ปอกเปลือกก่อนค่ะเพื่อนๆ นึ่งใส่ปลา นึ่งไว้ให้ ยายกินค่ะ นึ่งเป็นผัก พ่อบ้านไปตลาดซื้อมาให้ ก็เลยสิ มีประโยชน์เนาะค่ะเพื่อนๆ ผักสด หยุดพักผ่อนหนึ่งวัน หนึ่ง เข้าตู้ไว้กินเนาะค่ะ ปอกบักอื้อ ไว้นึ่งค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดของหวานก็แซ่บ นึ่งใส่ปลา นึ่งไว้ให้ ยายกินค่ะ พ่อบ้านไปตลาดซื้อมาให้ ก็เลยสิ เฮ็ดของหวานก็แซ่บ นึ่ง เข้าตู้ไว้กินเนาะค่ะ ฮ้อนค่ะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ชมคลิปแม่สอนเด้อค่ะ หยุดพักผ่อนหนึ่งวัน อื้อหน่อย แย่ดีค่ะ แซ่บ เชื่อมก็แซ่บค่ะ อื้อหน่อย แย่ดีค่ะ ทีนี้ แม่สอนหยุด ก็เลยมีเวลา ได้เฮ็ดค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หนึ่ง เข้าตู้ไว้กินเนาะค่ะ แดดร้อน ฝนก็บ่ตกค่ะเพื่อนๆ กรุงเทพ แม่สอนขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ หนึ่งเป็นผัก หยุดพักผ่อนหนึ่งวัน หนึ่งใส่ปลา หนึ่งไว้ให้ ยายกินค่ะ พ่อบ้านไปตลาดซื้อมาให้ ก็เลยสิแซ่บ เชื่อมก็แซ่บค่ะ